Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ
savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye
Padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅ tu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
อ๋อ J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 . ครับ
นิยมหมู
ยืน ใจถึง
สาธุ
นี่หนึ่งอันเร็ว
จ้าจ้า เพิ่นมีหยัง
สวัสดีครับท่าน โอ้ very good โอ้ ดีมากดีมาก
ลูกชายใครเนี่ยคนนี้ น้องอะไร ต้นบุญ
จะรู้ดูดี
มันไม่เอามาให้อ่ะผมก็ไปเอา
ประมาณ เดี๋ยวก็มันไล่เดี๋ยวตำรวจก็มา
น้องแบ่งบุญไปไหนครับบุญ
พรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้ว
ลูกชายไปไหน เป็นเรื่องทาง
อาจารย์วัดที่พระอาจารย์ไปมีด้วยวัดที่มีหลวงปู่ทวดป่ะ
วันไหนนะ
วัดที่มีหลวงปู่ทวดป่ะ
ไม่ใช่วัดกุตูใกล้ๆใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันใช่ไหมคะ ทุกที
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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  สาธุครับ